สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผม sy อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้มาอยู่ในอีเวนต์ครับผม มาในช่วงฝนตกนะ อีเวนต์นี้ผมชอบมาในช่วงฝนตกนะ พอดีว่ามันมองคนค่อนข้างยากครับผม มองยากทั้งเรามองคนอื่นกับที่คนอื่นมองเรานะ ถ้าเล่นปืนระยะไกลนี่ยิงฟรีเลยครับ เกมนี้ผมก็เอา เอ็ม หนึ่งศูนย์ มาครับผม แล้วก็สโคปคูณเจ็ดนะ บอทนี้ยิงได้ยิงไปเลยครับ กระสุนที่ผมใช้ในคลิปนี้เป็นกระสุนเจาะห้าครับผม เอาไว้ยิงคนโดยเฉพาะนะ ส่วนมากคนก็ลงประมาณเกาะสี่ครับผม เกาะสามเกาะสี่นะ เราเล่นเกาะห้าก็คือยิงแบบเข้าเกาะแน่นอนครับ ข้างหน้านี้มีคนวิ่งผ่านครับผม น่าจะคนแน่ๆครับ เหมือนว่าจะมีสองคนครับผม หามุมยิงใหม่เลยครับ ไม่ควรอยู่ที่เดิมนะ พยายามอ้อมหามุมยิงเรื่อยๆครับผม พยายามเล็งจุดที่เรายิงเมื่อกี้นะ เพราะว่าน่าจะมีเพื่อนแถวนั้นครับ มันจะมีเสียงเท้าขึ้นอยู่ตรงนั้น ทิ้งระยะได้ทิ้งเลยครับผม เราเล่นเป็นปืนเคาะระยะไกลนะ พยายามเล็งหาอยู่ครับผมแต่ไม่เจอนะ จังหวะที่ฟ้าผ่าแบบนี้นี่ค่อนข้างจะอันตรายนะ ถ้าวิ่งชาร์จนี่เราไม่ได้ยินเสียงเท้า จริงๆก็ได้ยินเสียงนิดนึงแหละแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นคลื่นครับ พยายามวิ่งหาได้เลยครับผม ตอนที่ฟ้าผ่านะ ตอนนี้คือไม่เห็นแล้วครับผม ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะ กินยาแก้ปวดรอเลยครับ เพื่อนเราก็อยู่ตั้งไกลเลยนะ แถวนี้ก็มองไม่เห็นคนเลยครับผม ไม่รู้อยู่ที่ไหนกันนะ ตรงนั้นเป็นศพที่เรายิงไว้นะ แต่ว่าเพื่อนเขาน่าจะอยู่แถวนั้นครับ อาจจะดักรอที่เราเก็บของก็ได้นะ พยายามวิ่งอ้อมดูอีกรอบนึงครับ ตรงนี้บอทเกิดครับผม เป็นบอทลาดตระเวนนะ บางทีก็มีตัวที่ใช้ไฟฉายอยู่นะ ไฟฉายนี่ค่อนข้างจะหาง่ายนะในด่านนี้ ไฟฉายราคาค่อนข้างจะตกเลยครับช่วงนี้ เหลือแค่หมื่นสี่นะ แหมดักรอเหมือนที่ผมบอกครับผม น่าจะรอที่เราเก็บของนะ ถ้าเราวิ่งเข้าเก็บของนี่มีสิทธิ์ตายสูงครับ แจ้งเพื่อนก่อนเลยครับผม ฆ่าไปสองแล้วนะ ตัวแรกลืมแจ้งไปครับ น่าจะไม่มีคนเหลือแล้วครับผม แต่วันนี้ก็เก็บของเลยครับ ตรงนี้เป็น เอ เค ครับผม เป็นปืนที่ค่อนข้างจะใช้ได้ครับผม ไม่ได้แย่นะ ถึงมันจะดีดนิดนึงก็เถอะ ของในกระเป๋านี้ไม่น่าจะมีอะไรครับ มีแค่ระเบิดนะ เก็บไปใช้ได้ครับ มาดูศพแรกที่เรายิงไว้ครับผม ตรงนี้นะ คนนี้ก็ใช้เป็น เอ เค เหมือนกันครับผม แต่ว่าเป็น เอ เค คนละรุ่นนะ กระสุนนี้น่าจะเป็นกระสุนเจาะสามครับ ซึ่งไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สำหรับปืน เอ เค ในด่านมืดแบบนี้ ของก็ไม่มีอะไรเลยครับ ที่เหลือนี้ให้เพื่อนเลยนะ ผมไม่ได้เก็บสักชิ้นเลยครับ สำหรับศพนี้ แต่ว่าว่างๆแบบนี้ก็วิ่งมาล่าจิ้งจอกครับผม กลุ่มจิ้งจอกนะ แหมมาไม่ถึงไหนก็มีคนแย่งไปแล้วครับ ถ้ามีคนแย่งแบบนี้ก็ยิงคนครับผม เขาน่าจะเก็บของกันอยู่นะ อีกร้อยห้าสิบเมตรครับ ข้างหน้าเลยครับ มาถึงแล้วก็ระวังตัวนิดนึงครับผม อาจจะมีคนดักอยู่ก็ได้นะ ได้เสียงฟ้าผ่าแบบนี้ก็วิ่งใส่เลยครับ เจอหนึ่งคนข้างหน้าครับผม แต่ว่าลงเนินไปแล้วนะ แหมคนนี้นี่เกือบมองไม่เห็นนะ เก็บไปสองคิวครับผม ดีที่เขายิงไม่แม่นนะ ยิงโดนแขนหักไปข้างนึงครับ น่าจะเหลืออีกคนหนึ่งที่วิ่งลงเนินเขานะ ตอนนี้ก็แจ้งเพื่อนกันครับผม ฆ่าไปสองคนแล้วนะ กินยงกินยาให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะวิ่งไปบวกนะ ตอนนี้คือยังไม่รู้จุดเลยครับผมว่าเขาอยู่ไหนนะ เขาน่าจะอยู่เนินข้างล่างนี่ครับผม ไม่น่าจะขึ้นมาทันนะ ข้างหลังมีบอทตอนหนึ่งครับ ไม่เปิดจุดดีกว่าครับผม พยายามย่องให้บอทไม่ยิงเรานะ ตอนนี้คือเพื่อนเล็งฝั่งทางกลับครับผม ไม่ได้เล็งมาช่วยเราเลยนะ มาเผื่อเพื่อนมาช่วยครับ เจอแล้วครับผม กำลังย่องเลยนะ สไนด์ด้วยครับ ตอนนี้คือเก็บไปสามคนแล้วครับผม ไม่รู้ว่าตีเขามีกี่คนนะ ระวังตัวไว้ก่อนครับ เขาน่าจะหมดแล้วครับผม แต่วันนี้ก็วิ่งเก็บของเลยครับ แหม่คนนี้นี่ปืนนี่แต่งมาค่อนข้างจะดีเลยครับ เป็นสโคปไกลด้วยนะ เก็บไปก่อนครับผม เผื่อได้ใช้ครับ กระสุนก็ไม่ใช่เล่นๆครับผม เป็นกระสุนเจาะห้าเลยนะ มาดูอีกศพหนึ่งครับผม ซึ่งผมยิงไว้นะ ตอนนี้คือหาไม่เจอครับผม ไม่รู้ว่ายิงไว้ตรงไหนเลยนะ แถวๆต้นไม้ครับ คนนี้เป็นโมซินครับผม เป็นปืนสไนนะ แดนมืดช่วงนี้นี่เจอแต่สไนครับผม ไม่ก็ปืนที่สโคประยะไกลนะ เอาไว้ดักยิงคนนี่ฟรีนะครับ ดูศพแรกที่เรายิงไว้ครับผม ตัวที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะ ตรงนี้น่าจะเป็นศพบอสครับ เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมจะไม่เอานะ เอาแค่ของแต่งปืนครับ มีแหวนราคา สองพัน นะครับผม หยิบไปเผื่อไว้ดีกว่าครับ คนนี้ใช้เป็น เอ็ม สองสี่ ครับผม แต่ว่าสโคประยะใกล้นะ เป็นโฮโลครับ แต่ก็ยังใช้เป็นเก็บเสียงครับผม ถือว่าใช้ได้ครับ แงะของแต่งไว้ดีกว่าครับผม แงะของแต่งแงะกระสุนอะไรเก็บไว้เรียบร้อยครับ เกมนี้ต้องกลับแล้วครับผม อยู่นานนี่ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะ ถ้าเสียไปนี่น่าเสียดายครับ เพื่อนเรายังอยู่ไกลเลยครับผม เกมนี้นี่วิ่งยิงคนอย่างเดียวนะ ไม่ได้ฟาร์มเลยครับ เกมนี้กับมูลค่า สองแสนสอง ครับผม ถ้ามีแค่ของแบบนี้นี่ก็พอใช้ได้ครับผม เกมนี้เหมือนจะเก็บไปห้าคิวครับ แต่ก็ได้ของมานิดหน่อยครับผม เก็บไม่หมด มาต่อกันอีกเกมครับผม กับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะ ครั้งนี้นี่มาเพื่อดักยิงคนโดยเฉพาะเลยครับ คนล่าจิ้งจอกนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะช่วงนี้ ถ้าใครจะเล่นก็แนะนำเป็นปืนสไนป์ครับผม ใส่เก็บเสียงให้เรียบร้อยนะ ข้างหน้ามีเสียงเท้าครับผม คนแน่นอนครับ แหมยิงโดนไปแค่สองนัดครับผม โดนเข้ากลางอกนะ ไม่แน่ใจว่าข้างๆนี่มีคนหรือเปล่านะ เพราะว่าได้ยินเสียงปืนอยู่ครับ พยายามเดินดูรอบๆครับผม บอสนี่ยังไม่ตายเลยนะ ยังอยู่ที่เดิมครับ ถ้าไม่มีคนแบบนี้ก็เก็บของแล้วผม วันนี้ใช้เป็นวิกเตอร์สี่ห้าครับผม แล้วก็กระเป๋านี้ไม่มีนะ กระสุนเป็นกระสุนธรรมดาครับผม กระสุนแค่จอหนึ่งเองนะ เอาไว้ยิงขาพอใช้ได้อยู่ เก็บของเสร็จแล้วก็วิ่งดูรอบๆครับผม ข้างหน้ามีคนครับ ตรงบอสนี่เหมือนจะมีคนมายิงตลอดครับ แหม่จังหวะนี้นี่ยิงไม่โดนเลยนะ นึกว่ามันจะแอบในพุ่มไม้ครับ โผล่มาอีกฝั่งหนึ่งครับ บอสเหมือนจะตายแล้วผม เมื่อกี้ไม่ทันดูนะว่าตายตรงไหน บอสน่าจะขยับไปฝั่งนู้นแล้วครับ ไปเก็บของสักนิดนึงครับผม เป็นปืนฟอร์นะ แต่ว่าสโคปนี่ค่อนข้างจะใกล้เลยครับ ของอะไรที่สำคัญก็เก็บไปก่อนครับผม ปืนฟอร์นี่อยากได้นะ แต่ว่า กระสุนเขาเป็นกระสุนขาวธรรมดาครับ ในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรเหลือเลยครับผม จังหวะที่กำลังรักษาก็มีบอสเกิดครับผมตรงฝั่งนู้นนะ แถวนั้นน่าจะเป็นเนินเขาครับผม เท่าที่จำได้นะ พอดีว่าแผนที่นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นครับ แต่บอสก็ตายไปแล้วผม อย่างไวเลยครับ จังหวะที่ใกล้มาถึงนี่ค่อนข้างจะอันตรายครับผมบางทีเขาอาจจะโผล่มายิงเราได้นะ พยายามมองรอบๆให้ดีครับ ค่อยๆย่องไปครับผมถ้าอยากรวยนะ อย่าแก้ปวดรอเลยครับ เป็นไปได้ที่ฝั่งนั้นกำลังเคลียร์ของกันอยู่ครับผมเคลียร์ของจากบอสนะ ยิงตายไปแล้วหนึ่งคนครับผมน่าจะเหลืออีกคนหนึ่งครับ พยายามวิ่งเคลียร์คนรอบๆก่อนเก็บของครับ มันจะอยู่ข้างหน้าครับผม เตรียมระบงระเบิดรอเลยครับ เหมือนว่าจะโดดลงไปแล้วนะ วิ่งดูสำรวจแป๊บหนึ่งครับผม ก่อนจะเก็บของนะ พยายามวิ่งดูนะผมว่าเขาเดินไปไหนนะ ตอนนี้คือเงียบเก็บแล้วครับผม หาระเบิดเชฟก่อนครับ แม่พยายามวิ่งหาแล้วครับผมแต่ว่าหาไม่เจอนะไม่รู้ว่ากลับไปแล้วหรือเปล่านะ จังหวะนี้ก็เก็บของเลยครับผมเป็นสไนป์อย่างเดียวเลยนะคนนี้ กระสุนกระสุนนี่เก็บไปใช้ได้ครับผม ของแต่งปืนเขานี่เป็นสโคประยะไกลหมดเลยครับ เก็บไปขายได้ครับผม แม่เสียงฟ้าผ่านี่ค่อนข้างจะตกใจได้เลยครับผม ยังไงของแต่งปืนไปให้หมดครับ แม่เกมนี้นี่จังหวะแบบเหมือนโดนฟ้าผ่าตรงกลางหัวครับผมตายเลยครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมช่วงนี้คลิปอาจจะลงช้านิดนึงนะ พอดีว่าที่บ้านพายุเข้าครับผมพายุฤดูร้อนครับ พายุเข้าเหมือนในเกมนะครับผม ฟ้าผ่ากลางหัวทีเดียวครับ